ทุกคน เบื้องนี้ค่ะ อาหารเดิมๆนะคะ ตำแตงปลาแซลมอนนะคะ ทุกคน เบิ่งค่ะ ตามจริงก็มีอาหารนั่นอยู่ดอกค่ะทุกคน แต่ว่า แห่งอยากกินอันนี้นะคะ จะได้ อ่า จัดจาจะได้เซาไข่ไว้ๆนะคะ มาค่ะทุกคนมากิน อาหาร โปรดข่อยนั่นแหละค่ะ <laughs> มื้อนี้ข่อยเฮ็ดอ่า อ่ากระเทงนะคะ หมู่พ่อใหญ่ฝรั่งมาเยี่ยมนะคะทุกคน อ่าที่เพิ่นน่ะอยู่ประเทศโปแลนด์นั่นแหละค่ะ ข่อยก็เลยเฮ็ดอ่าเนื้อย่างเนื้อนะคะทุกคนบ่แม่นย่างดอกอบอบนะคะ แล้วก็เฮ็ดกระเทงให้เพิ่นแล้วก็สลัด แล้วที่นี่ ข่อยก็กินนำเพิ่นอยู่หน่อยๆนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยบ่ได้ทำคลิปตอนนั้น เวลายุ่งๆยากๆก็บ่อยากถ่ายคลิปนะคะ นั่นแหละข่อยก็เลยหิวข้าวตอนนี้ก็ห้าโมงแลงแล้วนะคะ เพิ่นมาตั้งแต่เที่ยงพุ่นนะคะ ข่อยก็เลยหิว มาค่ะบาดนี้ อาหารโปรดนะคะนี่แหละขาดบ่ได้ จะได้จัดจ้านนะคะ นั่นค่ะเบิ่งมาม่ากันเหนียวดีดี ตอดใส่ อืม รับเพื่อนกับมือ แซ่บแซ่บค่ะทุกคน จัด กินบ่เบิดเลยค่ะ เบิดแต่ปลาแซลมอน มันก็ยัง เอาใส่กล่องไว้ถ้ากินมื้ออื่น ค่ะ กินตำแตงอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกบ่ว่าจะทางช่อง YouTube หรือทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่เขียน อ่าส่งกำลังใจส่งพลังบวกอวยพรให้พ่อใหญ่ฝรั่งกับข่อยหายป่วยนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่ฝรั่งหัวเข่าเลาน่ะก็ย่างได้แล้วนะคะ เพราะว่าอ่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาน่ะเราก็ไปพบแพทย์ แล้วก็หมอก็ฉีด ฉีดเข้าในหัวเข่าให้เราเลยนะคะอ่ามื้อแรกก็ปวดอยู่นะคะ แต่ว่าอ่ามื้อวานวันศุกร์ก็ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วมื้อนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับอ่าหมอบอกว่าคันฉีดเข้าหัวเข่าคันเลาน่ะอ่าแบบว่านานๆฉีดเที่ยหนึ่งจั่งซี้ก็บ่ต้องผ่าก็ได้จะใช้ยาฉีดเอาจั่งซี้นะคะ นั่นแหละแต่ว่าอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเบิ่งรอเบิ่งอาการไปคันแม่นเลาปวดแรงที่อาจจะได้ผ่านะคะทุกคนค่ะคลิปที่แล้วข้อยก็ได้เว้าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับว่าลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะป่วยลุกนั่งลุกย่างบ่ได้อ่าจนต้องอ่าตอนนี้นะก็จะประกาศขายกิจการนะคะ ขายรถแมคโครขายรถตัดไม้ขายรถขนไม้ รถยกไม้หลายๆคันล่ะค่ะทุกคนนั่นแหละเพราะว่าป่วยบ่สามารถที่จะอ่าทำงานแบบนี้ได้อีกนะคะ นั่นแหละแล้วก็อ่าก็เว้าถึงเรื่องที่อ่ามีอ่าคุณพี่ผู้ช่วยพยาบาลที่อาศัยอ่าอยู่ในประเทศสวีเดนทำงานอยู่สวีเดนมาอ่ายี่สิบกว่าปีนะคะก็เว้าถึงอ่าแนะนำนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาป่วยบ่อยอ่าเรื่องอ่าการทำงานการเรามีบ้านอยู่อ่าเป็นของเจ้าของกับการอยู่อพาร์ตเมนต์อันใดจะสะดวกสบายกว่ากันในช่วงที่พ่อใหญ่ฝรั่งอ่าแก่ตัวมาแล้วก็เป็นคนป่วยจั่งซี้นะคะอ่าคุณพี่ก็แนะนำได้ดีมากนะคะเพราะว่าเพิ่นก็มีประสบการณ์ทางนี้นะคะทุกคนนั่นแหละแล้วเมื่อคืนนี้ข้อยก็เลยเว้าให้พ่อใหญ่ฝรั่งฟังว่าอ่าในอนาคตอ่าฉันคงจะทำงานหนักคนเดียวอยู่ในบ้านบ่ได้คันเธอป่วยข้อยว่าจั่งซี้นะคะเลาก็เลยบอกว่าคันถึงตอนที่อ่าฉันป่วยเราจั่งค่อยอ่าว่ากันว่าซั้นค่ะทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวนั่นล่ะค่ะ นั่นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่ฝรั่งว่าอันเธอน่ะคิดแต่ว่าฉันสิอั่นเดสมอเลยก่อนเธอติว่าซั้น <laughs> นั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่บ่แน่นอนนะคะอ่าเรื่องแบบจั่งซี้แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องอ่าเตรียมพร้อมนะคะว่าสิเฮ็ดจั่งใดในอนาคตคันแม่นพ่อใหญ่ฝรั่งป่วยอีหลีก็คงจะต้องไปอยู่แบบที่ข้อยบ่ต้องทำงานหนักอะค่ะ เพราะว่าการทำงานหนักผู้หญิงคนเดียวแล้วก็ทุกคนจะต้องโอ๊ยหลายอย่างมันยากนะคะแต่ขนาดที่เลาบ่ป่วยข้อยก็ถือว่าข้อยทำงานหนักมากนะคะทุกคนนั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้ความรู้นะคะ ก็ดีใจนะคะที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะแชร์ประสบการณ์เว้าอ่าประสบการณ์ที่ผ่านมาให้ฟังที่เป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะ ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็มาพูดคุยทักทายเพราะให้หายคิดฮอดนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย